CEO Telegram ครับถูกจับนะฮะคุณดูรอฟนะฮะถูกจับที่ฝรั่งเศสนะฮะต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังอยู่พอสมควรนะฮะ
Founder and C E O of the Telegram messaging app Pavel Durov was reportedly arrested in France on Saturday.
อ่าถูกจับในวันเสาร์ที่ผ่านมา ก็ถูกจับที่ Bourget Airport นะครับก่อนที่จะเริ่มบินนะแล้วใช้เครื่องบินส่วนตัวด้วยนะกำลังจะเริ่มบินแล้วถูกจับ lack of moderator นะมันทำให้ criminal activity หรือพวกกิจกรรมที่มันมีความเสี่ยงเนี่ยอยู่ใน Telegram เยอะนะ อันนี้อันนี้ก็มีเยอะจริงๆ คือ Telegram มันเป็นถ้ามองเป็นการเมืองก็คือรัสเซียนะฮะแล้วก็กับยุโรปด้วย อันนี้น่าน่าสนใจ ก็ทางยุโรปเนี่ยมองว่าช่วงที่รัสเซียไปตียูเครนอะไรเนี่ยนะฮะมันมีข่าวที่มันมาจาก Telegram แบบข่าวผิดๆที่รัสเซียที่ทางยุโรปเนี่ยมองว่าไม่เห็นด้วยนะฮะแล้วก็ไป mislead content อะไรเต็มไปหมดเลย อันนี้แหละนะคือความผิดของ Telegram แต่ว่าทางทาง CEO คุณดูรอฟเนี่ยก็บอกว่ามันมีความกดดันจากรัฐบาลมาเหมือนกันนะว่าให้เซ็นเซอร์อะไรบางอย่างนะแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาเป็น media เขาควรจะต้องเสนอทุกอย่างให้มันเป็นกลาง มันไม่ใช่แบบนี้ ทางรัสเซียเองก็ไม่ใช่ว่าอะไรนะ ก็แบนแบน Telegram เหมือนกันนะในปี สองพันสิบแปด เพราะว่า refuse ที่จะ comply the court law นะครับก็ไม่ได้ปฏิบัติตาม เพราะว่าชื่อเสียงของ Telegram เรื่องของการ encrypted นะเขาจะ encrypt ข้อความอะไรของเขาหมดมันจะมาให้ว่าแฮกเนี่ยจะค่อนข้างลำบากนะฮะซึ่งไอ้นี่แหละที่สร้างความไม่พอใจให้กับรัฐบาลหลาย
Security services access.
ๆ ประเทศ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะถูกจับไป ทีนี้ผลกระทบมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็เกิดขึ้นสิ เพราะว่าไอ้เหรียญ <laughs> พูดถึงคริปโตแล้วนะไอ้เหรียญทอนเนี่ยนะมันก็ <laughs> มันก็ร่วงสินะครับเพราะว่า Telegram กับทอนมันลิงก์กันอยู่นะครับเป็นโครงการที่จะทำคริปโตเคอเรนซีของ Telegram นะเหรียญ ที โอ เอ็น เพราะล่าสุดเนี่ยมีการทวิตจากทอนนะบอกว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ถูกพิสูจน์นะ we want to assure everyone Ton's community strong นะก็ยังอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้มแข็งนะครับแล้วก็ our mission นะทุกๆอย่างของเราก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะเราเน้นเรื่องของ freedom of speech นะครับ decentralization นะฮะมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะมันก็ต้องมีข่าวทั้งสองฝั่งนะไม่ใช่ว่าไปใครจะมาสั่งเซ็นเซอร์อะไรได้เราเป็นสื่อเราไม่อยากจะไปเซ็นเซอร์ใครอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าทางยุโรปมองว่ามันเป็น fake news misleading กันเยอะนะฮะอ่ะก็แล้วแต่มุมมองกันต่อไปแต่ว่าทาง Ton Community แกก็ยังจะโฟกัสเรื่องของ mission เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นการพูด step ที่มันควรต้องพูดอยู่แล้วนะไม่มันจะไปพูดอย่างอื่นก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยราคาเนี่ยมันก็ร่วงลงมานะเยอะพอสมควรเห็นไหมกระชากตืดเลยตั้งแต่ตอนที่ถูกจับได้เนี่ยก็เด้งลงมาแบบนี้นะฮะ